ตี ฉลับบล็อกแล้วได้แต้มหทัยรัตน์จารัตเสิร์ฟครับสูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซน สุริยาตั้งให้ ตีของมัลลิกา นัดที่แล้วมัลลิกานี่ทำแต้มยี่สิบห้าปี อายุ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับเสิร์ฟไปแล้ว ทัช
นั้นสามารถที่จะคุมเกมกำหนดเกมให้กับเพื่อนร่วมทีม
ว่าเข้าใส่ มันยังไม่ถึงกับหนักนักนะครับวิภาวีโดนสวน สวน ยังเสิร์ฟอยู่นะครับกติกาแก้วพิน ยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ตั้งให้ขึ้นตีวิภาวีรับได้ครับชัชชุออน แล้วก็ให้ชัดสุดา ตีติดบล็อกครับกับปลื้มจิตเสิร์ฟครับมาริกาปีนี้สามสิบสี่ปี เสร็จไหลให้คาริน่ายังรองได้ หยอดมาปิดได้ครับสุริยา under ครับให้วิภาวีตีรับ กติกาเซตเองให้ชัดสุดาตี ทัช ได้แค่ ยี่สิบสามปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซน เสิร์ฟไปให้มาริกาเปิดบอลแรกไหลมาโอ้โห มาเสิร์ฟครับยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร อ้าวไม่ได้เซตนะครับ ตีนฉีกหนีบล็อก เสิร์ฟลูกพุ่งตรงโอ้โหณัฐพรเปิดบอลแรกไม่ค่อยถนัดนักแต่ว่ากติกาครับ ตีจะเสิร์ฟ สามสิบสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรไหลไม้หลอก แม่ตีไม่ได้ผลักไปหลังครับวิภาวีโดนสวนครับ หลบได้ครับปิยนุช ชิงลุ้นแชมป์หรือเปล่าครับนครราชสีมาคาริน่าเสิร์ฟต่อหกต่อสี่ สุริยาบอลเร็วโอ้โหสมบูรณ์มาก แม่เปิดแล้วพลาดสักเท่าไหร่ สามสิบแปด ปีแล้วนะครับเริ่มจิต หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตั้งครับนุสรา มันห่างต้องถอยต้องย้อนกลับมา
ที่หกคะแนนเข้ากันครับปลื้มจิตเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟตรงใส่ชัดสุดาตั้งได้ครับลูกนี้หยอดโอ้โห ทัชบล็อกแล้ว อ้าว
หมายถึงเล่นแต้มนี้ใหม่ เพราะทีมเธอมีโอกาสได้แต้มนะครับ
ครับ หกเท่ากันเสิร์ฟไปที่เดิมชัชชุอรรับได้เล่นจังหวะสองแมตช์แต่ว่าวิภาวีรองเอาไว้แล้ว under ให้ตีแก้ข้ามไปครับ เซตได้บรรจงเซต touch ไหมน่าจะ touch ครับ ดุสราเสิร์ฟครับนำเจ็ดต่อหก สุริยาให้หัวเสาสุทัตตาม พอมัน touch มันฉลบแล้วไปลงตรงกลางเจ็ดเท่ากัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับอายุยี่สิบเก้าปี ให้ ให้ตั้งให้เห็นเห็นตรงนั้นไม่ต้องวิ่งไกลครับ
ครับ
แทนกนิกาที่ประโชตินะครับ
ครับ
อืมเสิร์ฟออกไปนิดเดียวครับทัชจร
เกือบเล่นเหมือนกันณัฐพร
โอ้ยกมือบนมาแล้วครับ
ใช่ ดีว่าเพื่อนตะโกนเสียงดังเลยนะ
ตะโกนแบบตะคอก <laughs> ใครๆว่าอย่ารับนะบอกว่าออก เก้าต่อแปดครับนครราชสีมาคิมิซีวีซี คาริน่าบอลใส่ได้ไม่เต็มที่อันเดอร์กลับหลังมาวิภาวีรับมือเดียวได้แล้วแก้ไขบอลสามข้ามยังอยู่ครับ สุพรีมชลบุรีได้ใส่ วิภาวี ได้ตั้งแต่สี่ต่อสี่ ห้า ห้า หกจนถึงเก้าต่อเก้าแล้วครับ
ครับ แลกกันแต้มต่อแต้มครับ
นุสราให้ตีอัดบล็อกเลยครับกติกาแก้วพินต้องป้องปากนะครับเราฟังกันดูเรื่องครับ โอ้โหออก ก่อนหน้านี้ชัชชุออนก็เสิร์ฟเอาปอดลึกๆ
การเสิร์ฟ
นำอยู่แต้มเดียวจะเท่ากันอีกหรือเปล่าครับสุริยาตั้งให้โอ้โหเอ้า มากลายเป็นได้แต้มครับ โอ้โหเหมือน
แล้วมาไม่ทันนะครับสิริกร
เท่ากันอีกแล้วนะครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดอืมณัฐพรเปิดไม่ค่อยดีนักแต่ว่าตีได้ครับชัชชุออนตั้งข้ามมาให้สุทัตตาห่างไปหน่อย เลือกแล้วครับเลือกไหลไหมไหลมาให้คาริน่ายังอยู่ บุกแบบประคองข้ามไปก่อนครับมาริกาล้นอ้าวยันกันอยู่ครับปลื้มจิตกับนุสราได้ใส่แล้วครับสุทัตตา เรียกให้เสียงอ้าวไม่ให้เสียงดูครับคือวิ่งมาในต่างคนต่างเงยหน้าดูบอล นุสรากับกติกา
หลังหนึ่งคะแนนครับ
เป็นฝ่ายต้องตามตีเสมอบ้างนะครับนครราชสีมาคิมิซีวีซี วิภาวีเซิร์ฟ นุสราไหลไหลให้ ทัช ดูว่าจะมีนำห่างกันสองคะแนนเมื่อไหร่เอ้าเปิดไม่ดีโอปิยนุชด้วยนะครับเลือกแต่ว่านุสราไม่ได้เซตครับคาริน่าเซตให้ทัชจรตี มาตั้งกันใหม่ที่สุทัตตาตี แล้วนุสราให้บอลเร็วตีไม่ค่อยถนัดครับหทัยรัตน์แดนหลังมลิกาพลิก อันเดอร์ครับกติกาข้ามไปให้ชัชชุออนโอ้โหหนึ่งหนึ่ง มาเป็นฝ่ายนำโอ้โห
พลิกไปพลิกมาตลอดนะ
คาริน่าเซิร์ฟ สุริยาให้มาใส่แล้วครับอุ้ยบล็อกได้หทัยรัตน์บล็อกสิบสี่ต่อสิบสองคาริน่าเซิร์ฟ สุริยาตั้งให้ตีบล็อกโอ้โหบล็อกได้อีกครับ
คราวนี้
ในนี้ก่อน ถ้าเสียก็จะเป็น technical timeout สุริยาให้บอลเร็วแก้ด้วยบอลเร็วออกไหม
น่าจะออกแล้วครับปลื้มจิต
ออกครับ อีกหนึ่งในเจ็ดเซียน คาริน่าเซิร์ฟปิยนุช ให้หยอดหยอดแล้วรองไว้แล้วกติกาตั้งให้ทัชจรเข้าเร็ว ได้สวนกลับบ้างครับสุพรีม อือหือ มาได้แต้มแบบ
มีอาการเจ็บศอกอยู่ด้วยนะครับ
ครับ นุสราอุ้ยโหนมาไปลอยอยู่นานเลยครับชัชชุออน จะยังได้กลับมาบุกอีกครั้งหนึ่ง อุ้ยผิดจังหวะไปอีกว่าแทนที่จะได้บุกกลายเป็นตั้งรับแล้วโอ้โหเสียคะแนนนี้ไปเลยอ่านะครับ
ครับ
ที่ เป็น มือเซตระดับโลกมาก่อน นุสราครับ อืมโอ้โห เหลือคะแนนเดียวครับจากสี่ โอ้เสิร์ฟลูกพุ่งดีมากครับนุสราได้ตั้งให้ไหลก็หัตถรัตน์ตีไม่ได้ สุรยาให้วิลาวันเอาโดนโดนเสาอากาศไหม สิบเจ็ดต่อสิบห้า แม่เสียงตะโกนว่าปูเลยนะครับให้ปูรับแต่ว่าแม่ปูรับแต่พี่กิฟตีไม่ผ่านครับ <laughs> นำอยู่นะครับสามคะแนนสุริยาถอยหลังตั้งให้อืม นี่ถอยหลังตั้งสุริยาเซิร์ฟ ตามอยู่สองคะแนน ย่อลงไปตั้งให้ชัชชุออน ว่าต้องชมลูกศิลเซตแต่ยังกะน้ำหนักได้ง่ายดีย่อลงไปน้ำหนักพอดี สุริยาตั้งให้ มัลลิกาโอ้โหยัง สิบเจ็ดต่อสิบเก้า ขยับไปตั้งให้ชัชสุดาหยอดเอาแล้วครับเซตให้กระโดดเซตให้โอ้โหทางตรงยังรับได้นะครับณัฐพรได้ใส่จากแดนหลัง เอากลับมาทางเดิมเอาตกใส่ผู้ตัดสินเลยครับ
สามไม่กลาง
หทัยรัตน์เสิร์ฟครับนำสามคะแนน สุริยา ตั้งข้ามมาให้วิภาวีรับได้ครับหทัยรัตน์ under บรรจงให้ชัชสุดายังอยู่ตีแก้ข้ามไปก่อนครับสุทัตตา มองมองหลอกเอ้ามา คาริน่าไหลมาแล้วไม่ได้ตีโดนสวนสิครับ ยังอยู่สุริยาตั้งให้ เลือก under ครับชัชสุดาให้คาริน่าเอ้าโอ้นุสรามาไม่สิบเจ็ดหทัยรัตน์เสิร์ฟ สุริยาตั้งให้มาริการับได้ครับนุสราเอา under อีกแล้วลึกลึกไป หยอดยังเอาได้กลับมาได้เซตครับ ไม่แต่ว่าไม่มีพื้นที่กระโดดครับกติกาสุริยาวิ่งมาตั้งให้วิภาวีติดบล็อกอีกครั้งครับเปลี่ยนไหมที่เดิม ว่ายังอยู่กระโดดเซตจับหลังไม้ชัชสุดาออกโอ้โห ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด สุริยาบอลเร็ว โอ้โหบอลเร็วก็ยังไม่ได้แต้มครับโดนสวนกติกางัดขึ้นมาแก้ไขไม่ได้ครับบอล โอ้เราเสิร์ฟดีด้วยโดนสิครับอย่างนี้คารีน่ามาคิมินซีวีซี ออก อืมเปิดโด่งๆมาให้ แทรกมาหยอดติดครับ ออกไหมออก